สวัสดีค่ะกอยเองค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะไปเที่ยวเชียงคานกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็รู้สึก ง่วงๆแล้วว่าจะไปแวะซื้อกาแฟสักหน่อย แล้วก็จะไปเชียงคานกันค่ะ วันนี้มีผู้ร่วมทริปสองคนนะคะแล้วก็รวมกันเป็นสามคนนะคะ ก็มีน้องอิง แล้วก็น้องแฟม
สวัสดีค่ะ ไปเชียงคานกัน
แล้วก็คนขับนั่นเองนะคะ ยังไงก็ไปเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานนะคะกำลังจะไปหาอะไรลองท้อง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่ำนะ เวลากี่โมงคะตากล้อง What time is it?
ห้าโมง
ห้าโมง คือคนยังไม่ค่อยจะเยอะดูจากคนได้เลย ยังโล่งๆอยู่ ส่วนมากคนเขาจะมาเดินตอนประมาณ หกโมงเย็นทุ่มกว่าๆค่ำแล้วนะคะ เราก็มาเดินเที่ยวกัน ก็เดินหาอะไรกินด้วยเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรเลย นอกจากบิงซู ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มเริ่มมีคนบ้างนะ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ค่ะมีร้านค้าขายของชำน่ารักมากเลย ชื่อร้านจำเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน เป็น เบคอนพัน เฮ้ย เห็ดพันเบคอน ถูกแล้ว แต่มันร้อนอ่ะ ต้องเป่าก่อนนะ ค่อยกิน หอมเวอร์ เดี๋ยวนะ มันร้อน มันร้อน อร่อย แต่มันร้อนอ่ะ เดี๋ยวให้ชิม ร้อนใช่ไหม ร้อนใช่ไหม หลังจากที่เราได้เดินแล้วก็หาของกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลับกันแล้วเพราะว่าเริ่มค่ำแล้ว แล้วก็เริ่มเหนื่อยจากสีหน้า และเหงื่อบนหน้า เหนื่อยอ่ะ แต่สนุกมากเลยแต่ว่าวันนี้คนไม่ค่อยจะเยอะนะคะ เพราะว่าอยู่ช่วงกลางสัปดาห์ ถ้าคนจะเยอะก็จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ ยังไงวันนี้ก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ บ๊า บ๊ายบาย